ครับก็สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนนะครับที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็น คลิปสอน download ภาพถ่ายดาวเทียมนะครับ THOS นะครับ ซึ่งขั้นตอนนะครับก็จะมีดังนี้นะครับอันดับแรกนะครับให้เรา พิมพ์ตามนี้ไปนะครับ ก็คือ download ภาพถ่ายดาวเทียม Terminal นะครับ ตัวนี้นะครับเป็น keyword ที่ใช้ในการค้นหานะครับ จากนั้นนะครับให้เราคลิกที่เว็บแรกนะครับ คือตัวนี้นะครับ ก็จะปรากฏ หน้าต่าง การใช้งานหน้าเว็บนะครับให้เลือกเป็นแบบเก่านะครับ โดยคลิกที่คำว่าใช่นะครับ จากนั้นก็จะเข้าสู่หน้าต่างหลักของมันนะครับ วิธีการใช้นะครับก็คือง่ายๆนะครับ การ download นะครับ ให้เราคลิกที่ภาพถ่ายดาวเทียมนะครับ จากนั้นนะครับทำการซูมนะครับ โดยเลือกพื้นที่นะครับที่เราต้องการ ที่จะทำการ download นะครับ ซึ่งการ download นะครับผมจะเลือกเป็นพื้นที่อำเภอบ้านไผ่นะครับในการ download ครั้งนี้นะครับ จากนั้นนะครับให้เราคลิกตรงเครื่องหมาย marker ตัวนี้นะครับ แล้วจิ้มไปตรงจุดที่เราต้องการจะทำการ download นะครับ หรือพื้นที่นะครับ คลิกไปหนึ่งครั้งนะครับ สังเกตว่าจะมี กรอบสี่เหลี่ยมนะครับ ก็คือ path ของไอภาพถ่ายดาวเทียมนะครับขึ้นมานะครับ ตัวนี้นะครับก็คือแสดงว่าเป็นบริเวณที่มีภาพถ่ายดาวเทียมนะครับ สำหรับการ download นั้นนะครับ ให้เราคลิกเครื่องหมาย up down ตัวนี้ขึ้นมาก่อนนะครับ สังเกตได้ว่า ตัวนี้นะครับ จะเป็นการ select นะครับ select ว่า ภาพถ่ายดาวเทียมภาพไหน นะครับที่เรา select อยู่นะครับ ถ้าเราไม่ต้องการนะครับ ให้เราทำการปิดไปได้นะครับ โดยคลิกไปเลยนะครับ ก็จะหายไป นะครับ โดยผมจะสาธิตวิธีการ download นะครับ ผมจะเลือก ตัวปุ่มตัวนี้นะครับ เพื่อกดดูภาพนะครับ ว่ามันมีค่าเมฆเท่าไหร่ มีเมฆปกคลุมไหมนะครับ ก็สองภาพนี้ใช้ได้เลยนะครับ การ download ก็คลิกที่ปุ่มตัวนี้เลยนะครับ ให้เราล็อกอินนะครับ โดยผ่าน Google Mail นะครับ หรือ Gmail นั่นเองนะครับ ก็ให้เราเลือกไปนะครับ ผมก็จะเลือกไปนะครับ สังเกตว่า จะปรากฏ การดาวน์โหลด ตรงฝั่งด้านซ้ายมือนะครับของหน้าต่างนะครับ เราก็รอนะครับ จนกว่าจะดาวน์โหลดสิ้นสุดนะครับ ซึ่งภาพหนึ่งนะครับก็ จะประมาณ1 จิกะไบต์นะครับ โดยประมาณนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับ หรือน้องๆคนไหนนะครับ ที่ต้องการจะดาวน์โหลดภาพ THOS ตัวนี้ไปใช้นะครับ ซึ่งเป็นภาพที่ มีตั้งแต่ 2008 นะครับ จนถึง 2015 นะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดได้ฟรีนะครับ ต้องขอบคุณทาง GISTDA นะครับ ที่เผยแพร่ข้อมูลดีๆ แบบนี้ให้เราได้ใช้กันนะครับผม เมื่อดาวน์โหลดเสร็จนะครับ เราก็ เลือกตรง Show in Folder นะครับ มันก็จะปรากฏตัวภาพถ่ายที่เราดาวน์โหลดเสร็จสิ้นนะครับ จากนั้นเราก็สามารถย้ายตัวไฟล์ภาพถ่ายดาวเทียมตัวนี้ไปไว้ในโฟลเดอร์ที่เรา จะ ต้องการจะไปไว้นะครับ แล้วก็นำไปใช้ต่อได้นะครับผม